สวัสดีครับ อยู่กับ Bro ฮั่นนะครับ วันนี้เราไปตะลุยกลางคืนกันดีกว่า ไปเป็นใช้ชีวิตใน life แนว street กันดีกว่าครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอศิลป์นะครับ ตอนนี้แบบหอศิลป์ตอนประมาณหกโมงกว่า มาดูกันว่ามันจะเหลืออะไรให้เรา เพราะว่าถ้าตอนเนี้ยเดี๋ยวเปิดเวลาให้ดู ตอนนี้คือ ไม่โฟกัส อ่ะ ตอนนี้คือหกโมงครึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าหอศิลป์จะเหลืออะไรให้เราไหม ก็คือไม่ได้มาหอศิลป์นานมาก ตอนนี้ก็เปลี่ยนคอลเลคชันไปแล้วเนาะตอนตอนนี้เหมือนชั้นสองชั้นสองอะครับ ตอนนี้กลายเป็นเหมือน interior ไปแล้ว art เป็น functional ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแปลกใจดีนะมีหลายอย่างให้ดูเลยอะเพราะว่ามาหลายๆรอบที่แบบเว้นระยะห่างกันเนาะก็จะเปลี่ยน ตัวของ art ไปตลอดเวลาเราไปดูชั้นอื่นกัน ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ทุกคน แต่เหมือนชั้นสี่อ่ะจะเป็นงานของนักศึกษาแล้วนะครับจากว่าจากมหาลัยอะไรแต่สวย สวยมากเลยอันเนี้ย อันนี้คือชอบมากๆของใคร เป็นน้องชายคนนี้ เป็นงานศิลปะด้วยครับ ถ้าสนใจติดต่อได้ อยากติดต่อเองด้วยเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าภาพที่แบบแต่ละภาพคือ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ คือเปิดประสบการณ์มากไม่ได้มาหอศิลป์นานเลยแต่แบบ งานมันยังคุณภาพเกือบทุกชิ้นเลย มีพื้นที่ space ให้เขา ได้แสดงนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันไม่แน่ใจว่าโซนอื่นจะปิดหรือยัง เพราะว่า มันก็หกโมงครึ่งแล้วไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้อยู่ชั้นห้าแต่ว่า เหมือนชั้นห้ามันก็ยังเป็นงานนักศึกษาเหมือนเดิมจากมหาลัยเดิมเลยนะ เพราะว่าจากที่ดูป้ายครับมันก็นักศึกษาชุดคล้ายๆกันแต่งานสวยทุกชิ้นจริงๆแบบบางอันนะครับความหมายที่ซ่อนข้างใน รู้สึกว่า มัน ออกมาได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ ทั้งลายเส้นทั้งการสื่ออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ชั้นแปดกันนะครับ จะเป็นงานเทศกาล ของอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งแต่ สามเมษายนถึงหกพฤษภาคม ชั้นแปดเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เป็นนิทรรศการโลกร้าวเรื่องเล่าขนาดย่อมจากเส้นทางโฮจิมินห์ถึงทุ่งหญ้าสเตปนะครับ เดี๋ยวเรา insert เร็วๆแล้วไปกันต่อ สรุปสั้นๆนะครับ เหมือนนิทรรศการเนี้ยเป็น เอ่อโลกร้าวเรื่องเล่าขนาดย่อมจากเส้นทางโฮจิมินห์ถึงทุ่งหญ้าเสร็จเป็นที่ เป็นการเล่าเรื่องสงครามเย็นเนี่ยที่ส่งผลกระทบถึงปัจจุบันแบบสั้นๆผ่านงานหลากหลายที่ insert ไปตอนต้นนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ตอนเราเดินจากชั้นเจ็ดมาชั้นแปดอะเหมือนเราจะลืมเลี้ยวนิดนึงจะมีอีกนิทรรศการหนึ่งครับ Be Your Own Island เป็น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะจัดโดยโครงการบ่มเพาะและสร้างเครือข่ายศิลปินรุ่นใหม่ เป็นหนึ่งอีกโครงการที่รู้สึกว่าผลงานสวยเหมือนกันครับก็อินเสิร์ตภาพให้ดูเนาะ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่สวนจุฬาร้อยปีกันแล้วนะ แบบเมื่อกี้มาถึงแล้วหิว <laughs> ซื้อลูกชิ้นกินไปสี่สิบบาท มีใส่แก้วให้ด้วยรู้สึกว่าเออแบบใส่แก้วมันก็ทำมาแล้ว กินง่ายกว่าใส่ถุงอะไรเงี้ย ถือก็ถือง่ายกว่า สวนจุฬาร้อยปีก็เป็นแบบสวนหนึ่งที่ รู้สึกเป็น park ในกรุงเทพที่หลายหลายคนมาเลือกจะนั่งเนาะเพราะว่า มันไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ แล้วก็ รู้สึกว่าแสงสว่างโอเคแล้วอยู่ในเมือง คนเต็มเลยอะ เกือบสองทุ่มแล้วเนาะ ก็ยังมีคนเยอะอยู่ เฮ้ย มีล้อมมีเขามีล้อมวงเนาะ ตรงนู้น มีล้อมวงกันเหมือนเล่นดนตรีด้วย ก็รู้สึกว่าแบบ มี activity ให้ทำหลากหลายดี เดี๋ยวจบตรงนี้เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไปบรรทัดทองเนาะ เพราะว่าสวนจุฬามันก็อยู่ใกล้บรรทัดทอง ไปหาอะไรกินกันดีกว่า คนมีเรื่อง ที่เศร้ามาก คือเมื่อกี้เดินไปบรรทัดทองประมาณสิบยี่สิบนาทีอะแล้ว ร้านที่อยากกินคือไม่ว่างเลย งั้น vlog นี้ก็จบแค่นี้แล้วกันครับ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไป Have a good day ครับ บ๊ายบาย.